หกสี่ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้าห้า นางสาวภาวิสา โสอุดร จะมาพูดถึงการเป็นตัวเองทั้งเจ็ดข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นคนที่หน้านิ่งค่ะ ออกไปไหนข้างนอกก็จะมีอยู่หน้าเดียว ถ้าเป็นคนไม่รู้จักก็จะบอกว่าเป็นคนหยิ่งคนหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนรู้จักก็จะมียิ้มบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่หน้าเดียวคือหน้านิ่งค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ค่อยออกไปไหน จะอยู่แต่ในบ้าน จะอยู่แต่ในห้อง จะไม่ชอบความวุ่นวายข้างนอกค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะเป็นคนที่พูดตรง พูดแรง พูดจนไม่นึกถึงใจคนอื่น พูดจนแบบไม่มีเพื่อนคบ เพราะว่าเราเอาความจริงมาพูดตรงๆกับเพื่อนจนบางครั้งเพื่อนก็รับความจริงนั้นไม่ได้ จนเพื่อนไม่อยากคบกับเราเลย ส่วนข้อที่สี่นะคะ จะเป็นคนที่ชอบอยู่ในสังคมที่มีอายุมากกว่าซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเขาดูเป็นที่ให้ปรึกษาเราได้ แล้วก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำต่างๆกับเราได้ และยอมรับฟังสิ่งต่างๆกับปัญหาเราได้ และเขาก็ดูไม่ make sense กับเราดีค่ะ เพราะว่าถ้าคบกับคนรุ่นเดียวกันมันก็จะมี make sense แล้วก็จะไม่ได้ความปรึกษาที่มันเป็นดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ จะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะทำ เพราะว่า เพราะว่ากลัวการบูลลี่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากโดนบูลลี่อะไรแบบเนี้ย เพราะคนส่วนใหญ่สมัยนี้ชอบบูลลี่ ชอบเอาข้อด้อยของตัวคนอื่นมาพูดเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่หกนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดมาก อะไรนิดๆหน่อยๆก็ชอบเอามาคิด เพื่อนว่านิดๆหน่อยๆก็จะเอามาแอบน้อยใจบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ชอบคิดมากคนหนึ่งเลย ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นคนที่ยิ้มง่าย ยิ้มเก่ง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ก็จะยิ้มรับวันไว้เสมอค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ